บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์แสวงหาลัยละตุลกอดรด้วยการอิอ์ติกาฟนิยามอิอ์ติกาฟก่อนอิอ์ติกาฟก็คือการพำนักหรือกักตัวเองอยู่ในมัสยิดในระยะเวลาหนึ่งแล้วก็เป็นซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยที่ท่านได้ปฏิบัติตลอดช่วง10ปีโดยประมาณสุดท้ายหลังจากที่ท่านได้รับบัญญัติการถือศีลอดแล้วก็คือตั้งแต่ปีที่2ฮิจเราะห์ศักราชเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงปีที่ท่านได้วะฟาตเสียชีวิตกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีได้อิอ์ติกาฟช่วง10คืนสุดท้ายเนี่ยตลอดเลยแล้วก็ในช่วงปีสุดท้ายท่านนบีได้อิอ์ติกาฟ20วันปกตินบีจะอิอ์ติกาฟ10วันสุดท้ายซึ่งการอิอ์ติกาฟเป็นการค้นหาลัยละตุลกอดร์เพราะมันคือการรวมความดีงามต่างๆเอาไว้เนี่ยอยู่ในช่วง10คืนสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดคือการทำความดีช่วงกลางวันหรือการละหมาดตะเราะวีห์ละหมาดกิยามุรอมฎอนทำความดีช่วงกลางคืนและยังเป็นการรวมกักตัวเองไว้ในมัสยิดสถานที่ที่มีความประเสริฐที่สุดและอยู่ในสภาพแห่งการอิอ์ติกาฟก็คือการอุทิศตัวหรือการกักตัวเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นก็เลยอยากที่จะเชิญชวนพี่น้องที่มีความสามารถถ้าใครสามารถอิอ์ติกาฟทั้ง10คืนสุดท้ายได้ก็ให้พี่น้องหาเวลาหรือหามัสยิดในการอิอ์ติกาฟถ้าใครไม่สามารถจะแบบเต็มรูปแบบทั้ง10วันพี่น้องอาจจะอิอ์ติกาฟในบางคืนหรือในบางวันถ้าเราสามารถจะเข้าไปอิอ์ติกาฟถามว่าทำไมเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้อิอ์ติกาฟใน10คืนสุดท้ายของรอมฎอนนี่เป็นวิธีการแสวงหาลัยละตุลกอดร์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อเข้า10คืนสุดท้ายแล้วนบีจะทำอะฮยาไลละฮูให้กลางคืนของท่านมีชีวิตชีวาหมายถึงว่ากลางคืนเนี่ยจะไม่นอนทำอิบาดะห์ทั้งคืนแล้วก็ท่านจะชัดดามิซะรอฮูท่านจะกระชับผ้าหมายถึงเอาจริงเอาจังในการทำอิบาดะห์แล้วก็วะไอกอซออะฮละฮูท่านนบีจะปลุกครอบครัวของท่านหรือคนรอบข้างให้ขึ้นมาละหมาดขึ้นมาทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนื่องจากเป็นการต้อนรับคือในค่ำคืน10คืนสุดท้ายแน่นอนว่าต้องมีหนึ่งในคืนนั้นเนี่ยเป็นไลละตุลกอดร์และไลละตุลกอดร์คืออะไรในซูเราะห์อัลกอดร์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอินนาอันซัลนาฮูฟีไลละติลกอดร์โดยแน่นอนเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาในคืนอัลกอดร์อะไรทำให้เจ้ารู้ว่าไลละตุลกอดร์คืออะไรวะมาอัดรอกะมาไลละตุลกอดร์อัลเลาะห์ตอบไลละตุลกอดริค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์ค่ำคืนอัลกอดร์นั้นมีความประเสริฐกว่า 1,000 เดือนโดยบรรดามาเลกะห์พี่น้องดูนะตะนัซซะลุลมาลาอิกะตุวัรรูฮุฟีฮาบรรดามาเลกะห์ที่มีภารกิจมากมายนะท่านต่างๆมากมายมีภารกิจที่รับมอบหมายจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากมายต่างลงมาอย่างมากมายในค่ำคืนอัลกอดร์บิอิซนิร็อบบิฮิมตามบัญชาของพระเจ้าของพวกเขามินกุลลิอัมรจากทุกเรื่องที่อัลลอฮฺได้บัญชาให้มาลาอิกะห์ได้ปฏิบัติแต่ คือแม้มาลาอิกะฮ์จะมีภารกิจมากมายก็ตามแต่ในคืนอัลกอดรมาลาอิกะฮ์ลงมาให้เกียรติกับค่ำคืนแห่งอัลกุรอานให้เกียรติอัลกุรอานลงมาบนแผ่นดินนี้ถามว่าและเราล่ะในค่ำคืนเหล่านี้เราจะไม่ขวนขวายทำความดีในคืนอัลกอดรหรือใน10คืนสุดท้ายได้อย่างไรในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้บรรดามาลาอิกะฮ์ที่มีภารกิจมากมายเนี่ยมาลงมาในค่ำคืนนั้นเราเองก็จำเป็นจะต้องเอาใจใส่แสวงหาลัยละตุลก็อดรพี่น้องจะสามารถที่แสวงหาด้วยการละหมาดด้วยการอ่านกุรอานด้วยการดุอาหรือใครสามารถที่จะทำได้เนี่ยพี่น้องก็ไปเอียติกาฟในช่วง10คืนสุดท้ายตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็คือแน่นอนว่ามันจะต้องมีค่ำคืนหนึ่งเนี่ยจะเป็นค่ำคืนแห่งอัลกุรอานในอายะที่187ซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์เป็นอายะสุดท้ายนะที่พูดถึงรอมฎอนและเป็นอายะที่อัลลอฮ์ได้กล่าวเจาะจงถึงการเอียติกาฟในช่วง10คืนสุดท้ายวะลาตักรบูฮุนนะวะอันตุมอากิฟูนะฟิลมัสาญิดและพวกวะลาตุบาชิรุฮุนและพวกเจ้าเนี่ยอย่าได้รูปหลับนอนกับบรรดาภรรยาขณะที่พวกเจ้าได้อยู่ในช่วงเอียติกาฟ10คืนสุดท้ายตินกะฮุดูดุลลอฮ์นั่นคือขอบเขตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นจะปิดเขาเรียกว่าจะปิดรอมฎอนมันต้องอยู่ในไคลแม็กซ์ของรอมฎอนไคลแม็กซ์ของรอมฎอนคืออะไรคือค่ำคืนอัลกอดและค่ำคืนอัลกอดเนี่ยอยู่คืนไหนใน30วันของรอมฎอนอุลามะบอกว่าอยู่ใน10คืนสุดท้ายและวิธีการที่จะรับอัลกุรอานหรือว่ารับแสวงหาลัยละตุลก็อดรใน10คืนสุดท้ายเนี่ยทำอย่างไรท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เอียติกาฟแล้วก็ทำความดีงามถือศีลอดแน่นอนกลางวันกลางคืนก็ได้กิยามุลเลนละหมาดตะเราะวีห์ละหมาดกิยามุรอมฎอนอ่านอัลกุรอานอย่างมากดุอาทบทวนตัวเองทบทวนชีวิตวางแผนชีวิตต่างๆนะครับอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นก็เลยเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับแสวงหาลัยละตุลก็อดรในช่วง10คืนสุดท้ายด้วยกับการทำความดีต่างๆมากมายโดยเฉพาะความดีที่เป็นการเอียติกาฟเพราะมันคือการรวมความดีอยู่ในมัสยิดอยู่ในบ้านของอัลลอฮ์ในการถือศีลอดในการละหมาดยามค่ำคืนในการดูอาในการอ่านอัลกุรอานในการอิสติฆฟาร์ในการเตาบัตตัวในการทำความดีต่างๆมากมายที่เราสามารถจะทำความดีได้ใครสนใจเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับผมแนะนำหนังสือเล่มนี้คู่มือรอมฎอนฉบับใคร่ครวญเนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผมพูดมาสักครู่เนี่ยประมาณ6ตอนทั้งหมดนี้เป็นตอนสุดท้ายที่มาพูดเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราได้กล่าวถึงเดือนรอมฎอนในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์183ถึง187เมื่อสักครู่นี้คือ187นะครับถ้าพี่น้องต้องการศึกษาเพิ่มเติมและมีเนื้อหาต่างๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้รอมฎอนของเรามีความหมายยึดเอาอัลกุรอานเป็นหลักในหนังสือเล่มนี้จะมานำเอากลุ่มอายะห์ต่างๆที่พูดถึงเดือนรอมฎอนพูดถึงการถือศีลอดพูดถึงซูเราะห์อัลกอดรค่ำคืนอัลกอดรเป็นอย่างไรในซูเราะห์อัลกอดรเองหรือในซูเราะห์อันดุคอนแล้วก็มีหะดีษต่างๆมากมายนะครับบทบัญญัติข้อแนะนำที่ให้ปฏิบัติในแต่ละวันมีอะไรบ้างแล้วก็ฮุกกลมต่างๆของการถือศีลอดการยะติกาฟการละหมาดกิยามุลเลลมีดุอากุนูตมีคำกล่าวละหมาดวิเตรแล้วก็การเอติกาฟมีเยอะแยะมากมายถ้าใครพี่น้องสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับก็ราคารวมส่งเนี่ย 2,000 บาทแต่คนชมคลิปนี้ยังได้ราคาโปรเช่นเดิมนะครับของมีจำนวนจำกัดนะทั้งตัวหนังสือเล่มนี้น้องพิมพ์ 1790 ยังได้ราคา 1790 ในพี่น้องชมคลิปนี้ยังได้อยู่นะครับแล้วก็แถม 3 เล่มนี้ของแถมนี่คือใกล้หมดเต็มทีเลยนะครับของแถมนี่คือไม่ได้มีแบบ unlimit อันนี้หนังสือเล่มนี้อาจจะยังพอมีนะแต่ของแถมเนี่ยถ้าพี่น้องสนใจเนี่ยรีบพิมพ์ 1790 มาได้เลยครับเราจะได้ให้รอมฎอนช่วงแรกช่วงกลางแล้วก็ช่วงท้ายของเรามีคุณภาพบรรลุสู่เป้าหมายแห่งรอมฎอนอย่างแท้จริงด้วยการปฏิบัติตามเนื้อหาที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอัลกุรอานของพระองค์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์